สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มี เจ้าพิเศษครับน่าจะของ มาไถหุ่นหน้าไว้ครับ ทั้งพอดีว่า แปลงนี้ก็เป็น เป็นหน้าสองไร่ ไร่ละสองไร่ครึ่งครับ ก็เลยหม้างไถนาออก เฮ็ดไร่เดียว ก็เฮ็ดมันจะได้ไถง่ายขึ้น พื้นที่ก็สิมีข้าวหลายขึ้นแล้วก็สิได้ปรับใหม่นิดหน่อยครับ อู้นวลพู้น พู้นมันหลุบก็เลยยู้ไปใส่จักหน่อยยามรถเกี่ยวก็เกี่ยวง่าย รถไถเจ้าของก็ไถง่าย ไถมานี่ก็จูดนิดหน่อยจูด ก็บ่ได้จูดเบิด ไหม้แหน่บ่ไหม้แหน่ก็ได้เฮ็ดเป็นปุ๋ย เดือนนี้เดือน ปลายปลายเดือน ธันวาคม เราจะไปหว่านอีกทีหนึ่งก็ประมาณ เมษา ปลายปลายเมษาก็ประมาณ สามเดือนครับ ต่อเฟืองก็สิกลายเป็นปุ๋ย ก็ได้ปุ๋ยเพิ่มครับปุ๋ยพืชสด เพิ่ม ทำให้ที่นาเรามีปุ๋ยเพิ่มขึ้นนั่นเองในการที่ว่าเราไถกลบเฟืองไว้ตั้งแต่ตอนนี้ข้อดีของมัน การไถก็ไถออกครับไถเปิดออกก็คือไถหวดทั่วไป ตอนนั้นเวลา เวลาเรามาเฮ็ด หรือว่าสิหว่านข้าวเราก็ไถอีกรอบหนึ่งหรือสองรอบก็ไถกลบเข้ากลาง ก็จะพอดีกัน แต่ก่อนหน้านั้นก็สิได้มาปรับที่อยู่ดอกครับ ยู้ใส่หม้องรถจอด มันจะหลุบในพุ่นหน่อยนึงก็มายู้ ยู้เอื้อคันไถนานำคันคันไถนามัน รั่วแหน่น้ำก็บ่อยู่คันมันหลุบหลายมันก็ น้ำก็บ่ถึงก็พอสิได้ปรับให้มันเสมอกัน วันนี้ห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้าศูนย์หนึ่งแปดของเรา รถเรานั่นแหละ เปลี่ยนผ่านใหม่มื้อนี้ ผ่านผ่าน ผ่านเก่าใช้มาแล้วสิบปี ติดรถมา วันนี้ก็เลยเปลี่ยนผ่านใหม่ ก็ใบละ หลายราคาครับมีใบละหลายราคามีสามพันสี่พัน ห้าพันอันนี้หมายถึงรวมนะครับ ทั้งหมด หกใบ ใบละสองพันกว่า ส่วนมากก็อยู่ราคาสองพันกว่าใบหนึ่งถ้าใครจะซื้อนะ ผ่านหกผ่านพวน ผ่านพรวนนะครับผ่านพรวน มีรูตรงกลาง ถ้าเป็นมีน็อตสี่หน่วยให้มันเป็นแบบ ผาน สามผานบุกเบิก ผานพวมมันจะเป็นเดือย ตรงกลางแล้วก็ยัดเข้ายัดเข้า เดี๋ยวถ่ายเบิ่งพัน ว่าผานใหม่นี่เป็นจั่งใด ร่องก็ละเอียดดี ไถนวลดีมาก ไม่มีหาม ไม่มีเหลือ แล้วก็ไถนานี่ดินกำลังไถง่ายครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่า ผานพรวนผานใหม่ของเราจะเป็นอย่างไรก็บอนไม่ค่าดักผ่านมาสามสี่หน้าแล้วครับ สามสี่นาก็ประมาณห้าสิบไร่ผ่านมาแล้วไปรับจ้างนาปังมา อันนี้มีเวลาแห้งว่าไถนาเจ้าของ เข้าริม ล้อขวา ให้ตรงขอบร่อง แล้วผานมันก็จะตรงกันเอง เราตั้งผานให้มันถูกนะครับ เบิ่งนะครับการแล่น สังเกตที่ว่าล้อ จะบ่มี เหลือเลยห้อยล้อ ตรงดิ่งวางมือก็ได้ครับนี่วางมือไถก็ได้ เนียนมาก สมกับที่ คุ้มค่ากับการเปลี่ยนอยู่สิบปีครับ ชุดหนึ่ง ทำงาน ปีหนึ่งปีละสี่ร้อยไร่นี่ ผ่านตัวนี้สิบปีแล้วเพิ่งได้เปลี่ยนก็ถือว่าคุ้มค่า ใบพานเก่าเฮ็ดบักจกครับบักจกบักเสียมได้ดีครับ แข็งดี มื้อนี้ก็สิไถนี่ประมาณอีกสัก ชั่วโมงหนึ่งครับแล้วก็ค่ำก็คงเสร็จ เหลืออยู่นี่ประมาณ สามไร่ ตานานี่ประมาณสามไร่ มื้อนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังเพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ